ค่ะ
เป็นเรื่องคะ
เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ
วันนี้ป้ารวมนะคะร้อยแสงศีลกล้าจนก็เดินผ่านห้องน้องกุ้งนะคะกำลังพักฟื้นอยู่กันจากการ ป่วยขาเล็กน้อยนะคะ ก็หันมามองเห็นใบตอง <laughs> แล้วก็มีแม่นั่งคุยอยู่กับน้องกุ้งก็ เลยทำให้ความคิดเนี่ยหวนระลึกถึงครูไพบูลย์บุตรขันนะคะ เพราะตอนที่ท่านป่วยเนี่ยท่านก็มีแม่เนี่ยดูแลนะคะ อ่า ตอนที่ท่านป่วยท่าน ก่อนที่ท่านป่วยท่านก็มีคนรักที่จะหวังจะแต่งงานด้วยนะ
ค่ะ
แล้วต่อมาก็ท่านก็เป็นโรคฝีดาษก็คือ ไข้ทรพิษไหมเขาเรียกที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำมีน้ำหนองเลื้อมเยิ้มทั้งตัวค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้รักษาไปมันก็ไม่ดีขึ้นนะในที่สุดคนรักก็ค่อยจากไปก็มีแม่คนเดียวอ่ะที่คอยดูแล แล้วถ้าไปอยู่ใกล้ชิดมันจะติดเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะคะแม่ก็ต้อง ให้ลูกเนี่ยนอนบนใบตองไปตัดใบตองให้ลูกนอน ก็ต้องอยู่ห่างจากบ้าน <laughs> ก็กลัวไข้ไข้เนี่ยมันจะเป็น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 ไข้ติดต่อนะคะ
มองกล้องมองกล้อง อารมณ์
อ่า ก็มันเป็นที่มาของเพลงค่าน้ำนมอะค่ะน้องกุ้ง เพราะว่าไม่ว่าคนรักจะรักขนาดไหนแต่ก็สู้ความรักของแม่ไม่ได้ก็ พอหลังจากที่ครูไพบูลย์หายป่วยท่านก็แต่งเพลงค่าน้ำนมเนี่ยค่ะ
อืม
เออทำให้มันรู้สึกมันซาบซึ้งนะเราฟังเพลงค่าน้ำนมทีไรเราก็น้ำตาคลอเบ้าบางทีก็ <laughs> คิดถึงบุญคุณของแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะน้องกุ้งค่ะ
ขอบคุณมากอารมณ์
ขอบพระคุณอารมณ์มากค่ะ ขอบพระคุณอารมณ์
ที่ให้
<laughs>
มากค่ะ
ให้ธรรมะกับคนลูกๆที่เขาก็จะรักแม่มากขึ้น
อืม
แต่เพลงค่าน้ำนมนี่ สุดยอดจริงๆนะ
อืม
ฟังทีไร นึกถึง คิดถึงแม่
คิดถึงแม่ นึกมาคิดถึงแม่น้ำตา
น้ำตาจะไหล
ค่ะ เหมือนเพลงของอาจารย์หมอเพลงแม่นะก็ซึ้งมากเลยกว่าจะคลอดกว่าจะเติบกว่าจะโตกว่าจะคลานกว่าจะเป็น